คือมันจะมีวันที่ธนาคารของต่างประเทศนะคะเขาปิดกันนะคะ อย่างเช่นธนาคารสหรัฐแบบนี้นะคะ แล้วปกติเนี่ยธนาคารนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนในตลาด forex นะคะ ก็จะทำให้กราฟเนี่ยวิ่งแรง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ธนาคารปิดนะคะทำให้กราฟหรือว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยน้อยลง กราฟวิ่งเพียงแค่1,000จุดนะคะ จากปกติเนี่ยกราฟจะวิ่งประมาณ 2,000 ถึง 4,000 จุดต่อวันได้ หรือวันไหนที่มีข่าวแรงๆนะคะ ก็สามารถวิ่งได้ถึง 5,000 ถึง 6,000 จุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าตลาด sideway แบบนี้เราทำกำไรยังไงได้บ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ time frame M15 นะคะ เราก็จะเห็นว่ากราฟวิ่งอยู่ในกรอบนี้เลยนะคะ ใน time frame M30 ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ กราฟจะวิ่งอยู่ในกรอบค่ะ นี่ sideway แบบนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดู time frame H1 นะคะ ถ้า time frame H1 ก็เห็นชัดเจนเลยว่าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ time frame H4 นะคะ time frame H4 ก็จะยิ่งเห็นแทบจะเป็นแถบอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะทำกำไรยังไงได้บ้างเรามาดูนะคะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ M5 หรือถ้าจะให้เทรดแบบปลอดภัยนะคะ เราเทรดที่ M15 ก็ได้ค่ะ โดยการที่เรารอ PA นะคะ ก็คือรอแท่งเทียนกลับตัวค่ะ สมมุติว่าน้องลงมาถึงข้างล่างเป็นโซนที่เรามองว่าน่า buy นะคะ น้องเทลงมาแล้วน้องมีแรงสีเขียวพุ่งขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวก็คือแรง buy นะคะ ถ้ามีแท่งที่ชนะอย่างเช่นแท่งนี้ค่ะ แท่งสีเขียวแท่งนี้นะคะ ได้พุ่งขึ้นมาเกิน 4-5 แท่งตรงนี้ค่ะ เรารอย้อนแล้วเรา buy นะคะ buy จาก 42 นะคะ ได้ขึ้นมาปิดถึง 47 นะคะ ก็ได้กำไร 500 จุด ซึ่งนักเรียนของอิงนะคะ เขาก็ทำกำไรกันเป็นพันจุดเหมือนกันค่ะ ในวันที่ตลาดวิ่งน้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้สำหรับขา sell นะคะ ให้เราดูใกล้ๆ high เดิมนะคะ ของฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีเส้น EMA นะคะสำหรับสายเทรดสั้นเนี่ย พวกเส้นประเนี่ยคือเส้น EMA มันจะเป็นโซนที่น้องมีโอกาสย้อนได้นะคะ อันนี้คือน้องมี PA sell ตรงนี้นะคะ 2 จุดนะคะ จุดนี้จุดนี้สวยนะคะ ก็คือมีแท่งสีเขียวแล้วก็มีแท่งสีแดง 2 แท่งที่แท่งนี้นะคะ ชนะแรงแท่งสีเขียวเห็นไหมคะ เนื้อเทียนเนี่ยน้องชนะเนื้อเทียนแท่งสีเขียวนี้นะคะ เราก็สามารถย้อนและ sell ลงมาได้ค่ะ ถ้า sell ตรงนี้เนี่ย sell จาก 46 นะคะ ลงมาที่ประมาณ 41 ก็ได้อีก 500 จุดค่ะ เรา buy ขึ้นมานี่ 500 จุด sell ลงมา 500 จุดก็พันแล้วนะคะ แล้วถ้าเราจะ buy ต่อเราก็ดู PA ต่อไปอีกค่ะ อันนี้ก็มี PA buy เห็นไหมคะ คือถ้าตลาดวิ่งน้อยตลาด sideway เนี่ยนะคะ เราก็สามารถแบบดูเทลงใกล้ๆ low เดิมแล้วรอดู PA ขึ้นไปก็ sell ใกล้ๆ high เดิมรอ PA sell แล้วก็ sell ลงมาแบบนี้ได้นะคะ ไปกลับเนี่ยได้หลักพันจุดแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาออเดอร์นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ เอามาให้พวกเราดูค่ะว่าพวกเราเทรดกันในตลาด sideway เทรดยังไงนะคะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ